ยกมือหน่อยยกมือหน่อย ยกมือหน่อยลูก
สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรหมูพอเพียง
หนึ่ง
จะเอา
สาม
ความทุกข์ยากปนด้วยความสุขพี่น้อง
ครับ
ครับ มัน
ถึงว่าจะ
มองใด
ท่วมครับ
มองใดมีทุกข์มันต้องมีสุขคู่กันนะพี่น้องครับ ตอนนี้เอาขอสัมภาษณ์นะครับ ตอนนี้ รายงานสถานการณ์น้ำครับ ตอนนี้น้ำล้นถนนจากระหว่างไหนครับ
ไหลวางบ้านสว่างไปหาบ้านนุ่มเมี่ยงนุ่มเมี่ยงไปหาบ้านโนนตุงครับ
ครับน้ำนี่ขาดเบิร์นะครับน้องนี่
โอ้ยน้ำนี่ ตะกี้มันจะมันขาดอยู่นี่3 มือ2 มือครับแต่ว่าพวกเขานี่เขาก็ว่าญี่ปุ่นครับ
ล้นจังล้นแนวมือเช้านะครับ
แม่นครับ
ถนนสายกูท่องบ้านเคียน
สายอูท่องสายอูท่อง อูสุมสายอูท่องเชียงยืนสายอูท่อง บ้านเชียนไปหา อูท่องคือกันครับ
ครับ
เส้นนี้มันไปสิครับไปนี่กับบ้านนกผือไปพุ่นละครับอูท่องไปพุ่นละครับ
ครับ ถือว่าเอาบ่อยู่แล้วเขาก็เอาความสุขกันเนาะ
ครับ
ความทุกข์ผ่านไปก็เอาความสุขเนาะบัดนี้เลยพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำเอา
แม่นครับ
วันนี้
เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นทะเลไหมผม
ครับครับผม
นี่คือชายหาดครับ
เอาทะเลมหาสารคาม
แม่นครับ
นี่นะครับทะเลแรกของมหาสารคามมาครับเนี่ย
แม่นผมแม่นแม่น
โอ้สุดยอดนะครับเอา
ครับนี่คือ เก้าอี้นี่ก็คือไปนอนอยู่ชายหาดครับ
ครับผม
ครับผมมีขนมครับมีขนมครับ
เออมีขนมขบเคี้ยว
ครับลูกน้องเนี่ยโอเคครับลูกหลานก็สบายสบายโอ้เล่นถึงว่าที่ท่วมก็ท่วมได้เอาคือเฮี้ยกันยังลูก
ขอให้ห้องอยู่ดีมีแห้ง
ครับผมขออยู่ที่มีแห้ง
ขอให้ลูกหลานมีความสุข
ครับผมฝากไปถึงพี่น้องที่ว่า พี่น้องก็ผมสิมีคล้ายๆกับได้เกี่ยวเขาเด้อ กับเบื้องลูกเบื้องหลานทั้งพี่น้ำ ถึงว่าฝากเกี่ยวหน้าไปหาพี่น้องผู้มีโอกาสง่ายๆ กับเบื้องประชาชนราษฎรมันเป็นยังไงครับน้ำท่วม ลูกหลานมีความสุขอยู่แต่ว่าถึงว่าทุกข์เขาก็มีความสุข น้ำท่วมเขา
เอาเลยครับ
ขึ้นทะเลครับ
นี่ก็ว่าก็เรียกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ครับผม
โอกาสทางโอกาสของเด็กน้อย
ครับผมมี
พ่อแม่มีความสุขแต่ว่าลูกมีความสุขก็พอใจแล้ว
แม่นครับ
เพราะว่าเขาบ่หูจักหยัง แต่ว่าความสุขให้อยู่น้ำพ่อน้ำแม่ซะ
ครับผม
ความสุขให้อยู่น้ำเด็ก อนาคตของชาติพี่น้อง
ครับผมครับผม
นี่ครับอนาคตของชาติบ้านนี้เด็กๆอยู่บ้านไหนเนาะบ้านนี้
อยู่บ้านไหนลูกบอกเลย
นี่ละ บ้านยางท่าแก้งอำเภอหยัง
อำเภอโกสุมพิสัย
เคยเห็นทะเลบ่ นี่ดิทะเล
นี่นะครับคือชายหาดครับ
ครับ
ชายหาด ชายหาด ตำบลยางตะแก้งชายหาดอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดสระบุรีนี่คือน้ำทะเลครับนี่คือน้ำทะเลครับ
สุดยอดพี่น้องสุดยอดเลยครับเดี๋ยวครับเอาเด็กๆเอาก็แล้วเอาเลยเอาเล่นเร็ว
ขอบคุณครับที่ พี่น้องทางที่ยูทูบ
ช่องเกษตรหมูพอเพียงครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เกษตรหมูพอเพียง
ครับผม
กดติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ให้กำลังใจพวกผมเลยนะครับเด้อ
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับ ครับ
เอาเด็กๆ ก่อน
ครับ
เอาคลื่นกำลังมา
เอาคลื่นกำลังมาครับ
รอคลื่น รอคลื่น รอคลื่นครับ ตอนนี้คลื่นกำลังมา
คลื่นทะเล
คลื่น คลื่น คลื่นมาจากไสพี่น้อง คนละคลื่นมาแล้ว
ครับ
คลื่นกำลังมาพี่น้อง เตรียมรับคลื่นมาแล้วครับพี่น้อง ความสุขของเด็กๆ ครับ เด็กน้อยที่บ่มีความสุขครับ มีแต่ความสุขอย่างเดียว ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็เอาไว้ในใจ แต่ว่านี่ครับความสุข อนาคตของชาติพี่น้อง
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามนะครับ
ครับ น้อยๆ ก็มีครับ เด็กๆ น้อยๆ ก็มีครับ ยังบ่ได้เห็นทะเลครับ บ่ได้เห็นทะเลแท้นี่ ทะเลครั้งแรกในชีวิตของเขาครับ
แม่นครับ แม่น บางครั้ง
คลื่นทะเลในชีวิตของเขาคือคลื่นเป็นการที่
พู้นนะครับ น้ำทะเลกำลังมาพี่น้อง มาจากเขื่อนอุบลรัตน์ครับ อันนี้น้ำล้นตลิ่งเริ่มมื้อเช้านะครับ วันที่ใด วันที่ 17 เนาะครับ ล้นตลิ่ง
ผมขอถามนะครับ
ครับ
อยู่บ้านไหนหลวงพ่อ
ผมอยู่หนองเดิ่นครับ
โอ้ หนองเดิ่น หนองฮางครับ
ครับผม ครับผม
มาไกล มาไกลครับ มาไกล
ครับผม ครับผม ครับผม
ติดตามด้วยนะครับ
ครับ
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ เยี่ยม เยี่ยม
ครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทะเลมหาสารคาม เอาเด็กๆ เด็กๆ เฮ เฮก่อน เฮก่อนเร็วๆ เฮก่อนเร็ว เอาเฮก่อน เฮ สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง